กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านครับผมอยู่กับ Naruto Ninja Storm 4 นะผม กับเนื้อเรื่องเรื่องเล่าของโบรุโตะนะครับผมเป็น DLC นั่นเองนะครับผมโอเคเพื่อไม่การไม่เสียเวลาไปลุยกันเลยครับ นี่ฮะมาถึงบ้านนะครับ
ただいま。
กลับมาแล้ว
おかえりなさい。
กลับมาแล้วเหรอยินดีต้อนรับกลับบ้านจ้า ถอดรองเท้าด้วย นี่ฮะ
あなたが新しい時代の先頭に立つんです。
คุณคือผู้นำในยุคสมัยใหม่ครับ
科学忍具を使って
ลองใช้อุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์สอนให้ทุกคนได้รู้ว่านินจายุคถัดไปนั้นเป็นเช่นไรดูสิครับ
次世代の忍びってやつをみんなに教えてあげるんですよ。
แต่จริงๆไม่ควรใช้หรอกเก่งด้วยตัวเองดีกว่านะฮะ มีคนเคาะ
誰？
ใครอะ เฮ้ย
父ちゃん。
พ่อไม่รู้ตัวจริงหรือเปล่านะฮะ
二次試験通ったらしいな。
การสอบรอบที่สองได้ยินว่าผ่านสินะ
うん。
よくやったな。
พยายามได้ดีมากนี่ฮะ ก็รักลูกนะครับ นารูโตะ
次も頑張れよ。
รอบต่อไปก็พยายามเข้านะ นี่ มึงไม่ชนกูก็ชนให้ดิ
じゃあな。
ไปละ
それだけ言いにわざわざ。
เพื่อพูดแค่นี้ถึงกับอุตส่าห์มาหาเลยเหรอ
大事なことだろ、
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เหรอ
これって。
なんだよ。
อะไรกันเล่า
本当に
จริงๆเลย
それだけのために。
เรื่องแค่นี้ ก็มึงเป็นลูกเขาอะนะ <laughs> อย่าใช้เลยเชื่อผมเถอะ อ๋อ
クソ親父。
เจ้าพ่อบ้า วันรุ่งขึ้น
じゃあ行ってくるってばさ。
งั้นก็ไปก่อนแล้วนะ
頑張ってね、
นี่ฮะภูเขาว่างี้
お兄ちゃん。
พยายามเข้านะคะพี่
後で応援に行くからね。
เดี๋ยวจะตามไปเชียร์นะจ๊ะ
おう。
โอ้
いよいよだな。
ใกล้แล้วสินะ
よし。
ดีละ สนามสอบจูนินรอบที่3นะครับมาสนามการประลองของนินจาเราวัยรุ่นนั่นเอง
遅刻
มาสาย <laughs>
じゃないのね、今日は。
ไม่สายสินะวันนี้
この日に遅刻するほどバカじゃねえよ。
ไม่บ้าถึงขนาดที่จะมาสายในวันนี้หรอกน่า
ボルトが待ちに待った日だもんね。
<laughs> เป็นวันที่โบรุโตะเฝ้ารอคอยมาตลอดเลยนี่นะ
ああ、
ใช่ จะไปรุยให้เต็มที่เลย
やってやるってばさ。
物おじはしてないようだな。
ดูเหมือนจะไม่ปอดแหกนะ เอาวะอาจารย์มึงก็ไม่ให้
これからは1対1の純粋な勝負となる。
กำลังใจเลย ต่อจากนี้จะเป็นการตัดสินอย่างแท้จริงแบบตัวต่อตัวนะ
お前たちが
พวกเธอ
どこまでいけるか、
จะไปได้ถึงขั้นไหน
しっかり見せてもらうからな、これ。
ต้องแสดงให้เห็นชัดๆเลยนะ รู้ไหม
はい。
ครับ ค่ะ โอ้ <laughs> เอาละครับผม รอบการประลอง นี่ครับผม
もう知っていると思いますが、
นี่ฮะ
3次試験は個人戦です。
คิดว่าทราบกันดีอยู่แล้วว่าการสอบรอบที่3คือการต่อสู้เป็นรายบุคคลนี่ฮะ มีโฮคาเงะแล้วก็ห้าคาเงะนั่งอยู่นะครับผม
手の内を知っているチームメイトとも戦うことになるでしょう。
นี่ครับผม การะนะผมเป็นห้าคาเงะซะด้วยนะครับผม ก็คือเราเป็นเพื่อนนารุโตะทั้งหมดนะครับผมห้าคาเงะแล้วก็โฮคาเงะนะครับผม ซึ่งอาจจะต้องสู้กับเพื่อนร่วมทีมที่รู้ความสามารถดีอยู่แล้วก็ได้
ですが、
นี่ฮะฮินาตะกับลูกครับผม
その状況すら打破する力、
จากนั้นก็ช่วยแสดงพลังที่เอาชนะได้แม้แต่ในสถานการณ์เช่นนั้นออกมาให้ชมกันที่นี่ด้วยนะครับ
それをここで示してください。
ใครกับใครวะน่ะ
ではこれより
อ๋อ ร็อกเลนะผม
中忍選抜試験
ภูมิจูนิมรอบที่ 3นะผม
第3 次試験を始めます。
ถ้าเช่นนั้นจากนี้ไปจะขอเริ่มการสอบคัดเลือกจูนินรอบที่3
木の葉隠れ
นี่ฮะอุซึมากิโบรุโตะ
渦巻きボルト。
จากโคโดงะงารุเละนั่นแหละ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> โทษทีนะที่ผมอ่านผิดนะ โอ้
雲隠れ
สู้กับใครครับผม
ゆるい。
ยูรุย จากคุโงะงาคุเละเหมือนกันครับผม
ういっす。
ยูรุยอ๋อไอตัวนี้เหมือนน่าจะเป็นลูกหลานของแปดหางนะครับผมโอส <laughs>
それでは
ถ้าอย่างนั้น
1 回戦
ยกแรก เอาละครับ
始め。
เริ่มได้ มาครับมาดิ
開始。
มาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิมาดิมาดิโดนโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิมาสิ
俺が全員ダジっちゃうよ。
มาสิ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  มาสิอะไรอะไร
一網打尽ってことだよ。
มึง โอ้ยเดี๋ยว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 
ダッセーんだよ。何でも省略してんじゃねえ。サスケのおっちゃんとの修行を乗り越えたんだ。
เดี๋ยว มา
俺が
มาเฮ้ย
こんな奴に負けるわけねえ。
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จอะไร อะไรเฮ้ย เจอกระสุนวงจักรก็หน่อยเฮ้ย เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาชาร์จก่อนเนาะ ปุ๊บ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  โดน นี่ฮะหมาจัดการแล้วนะเอาละครับผมเฮ้ย ข้าไม่ตายใหญ่ไปเลยปึ๊บ กระสุนวงจักรไปดิตูม โอเค
結構やるじゃん。
มา ชาร์จเดี๋ยวชาร์จก่อนเนอะ มาเข้ามา
最終的に勝つのは俺だ。
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค มา มาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิมาดิ มาดิ มา เอาลูกบอลไปก่อนมึง ชาร์จ ชาร์จมาปุ๊บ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  เดี๋ยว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 ปุ๊บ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  โดนไหมเนี่ย ไอ้เชี่ยไม่โดน <laughs> ปุ๊บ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 โดนไหมเนี่ยโดนเต็มเต็ม <laughs> มาผมจัดการแล้วนะรอบสองครับผมมึงเน่าซะ อ๋อ กระสุนวงจักรไปดิเนี่ยครับผม
それだけ父ちゃんが見てくれる。
ถ้าสู้ให้มันโดนเด้งสะดุดตาพ่อก็คงจะแข็งแกร่งโอเคครับ ไม่ตายเผด็จศึกรู้ผลแล้ว เรียบร้อย
まだまだ止まれねえ。しっかり見せてやるんだってばさ。
นี่ฮะแพ้ครับ
悪い、俺の方が
โทษทีถ้าทางฉันคงเป็นฝ่ายจัดการนินจาคุ
雲隠れの忍びをだじっちゃいそうだな。
โมงาคุเละรวดเดียวทุกคนแทนแล้วนะ โบรุโตะ
チャライだっけ？
นายชื่อชาไลหรือเปล่านะ
ゆるい。
ยูรุยต่างหาก <laughs>
勝者
ผู้ชนะคืออุซุมากิโบรุโตะ
木の葉隠れ渦巻きボルト。
จากโคโนะฮะงาคุเละครับอ่านชื่อยากมาก <laughs> นี่ครับเดินออกมา
それでは次の
ถ้าเช่นนั้นจะเริ่มการต่อสู้รอบถัดไป
対戦者前へ。
ผู้ที่จะต่อสู้เข้ามาข้างหน้า
おい、ボルト。
เฮ้โบรุโตะ
どうした？
เป็นอะไรไป
試験は終わってないってのに。
การสอบยังไม่ทันจบเลย
いや、
เปล่าหรอก
ちょっと息抜きしようと思ってさ。
แค่คิดว่าอยากออกไปพักหายใจหน่อย
そうか。
งั้นเหรอ
まあ確かに試合は緊張するからな。
ก็จริงอยู่ที่การต่อสู้ ชวนกันกดดันแต่ว่า
だが、のんびりしすぎるなよ。
อย่าเออระเหยมากไปล่ะ
分かってるってばさ。
รู้แล้วนะน่า นี่มึงคุยกับอาจารย์เหรอเนี่ย <laughs>
休憩はもういいのか？
พักพอแล้วเหรอ เออดิ พอแล้วไป
次の対戦相手は
คู่ต่อสู้คนถัดไปคือนาระ
鹿丸さんのご子息奈良鹿大だ。
ชิคาดะอิที่เป็นลูกชายของคุณชิกามารุ โอ
同じ木の葉隠れの忍びである以上、
้ชิกามารุว่ะ เพราะเป็นนินจา
あいつはお前の手の内を知っている。
โคโดฮะงารุเละเหมือนกัน <laughs> หมอนั่นย่อมต้องรู้ไส้รู้พุงเธออยู่แล้วล่ะ
気をつけていけよ。
เอาละครับผม ระวังตัวด้วยล่ะ
おう。
โอเคมาผม อะไรที่ผมแปลผิดแปลถูกก็ขออภัยด้วยนะผม <laughs> อรรถรสในการดูนะ
ではこれより
สนุกสนาน
中忍選抜試験第7回戦を始めます。
เอาละครับ จากนี้ไปการสอบคัดเลือกจูนินจะเริ่มการประลองครั้งที่7เอาละผมประลองครั้งที่7ครับผม
木の葉隠れ
อุซึมากิโบรุโตะนะครับผม
渦巻ボルト。
おう。
โอ้
同じく木の葉隠れ
นาราชิคาดาอินะครับผม
奈良鹿大。両者
ทั้งสองคนเตรียมพร้อมแล้วนะครับ
準備はいいですね。それでは
ถ้าอย่างนั้น
始め。
เริ่มได้ มา โอเคมาถึงปุ๊บกูใส่เกาะเลยปุ๊บโช
めんどくさがりのお前が
โชเฮ้ยเดี๋ยว
ここまで勝ち残るとは思わなかったぜ。
มาดิมาดิ มาดิมาดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
本だよ。
มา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 เฮ้ยเออเออเออมาปึ๊บปึ๊บโชโชโช
こいつ
โชโชโช
バトルになると強えな。
มึง เออ
やっぱ親が親だよ。
โอเคสวมเกาะรอมากูอะมาดิมาดิมาดิเกาะแตกปุ๊บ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  เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย <laughs> ชาร์จชาร์จ มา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 เฮ้ย มึงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมงอ่ะชุกพุ่งแมงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ชาร์จมา มาโชว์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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ตายใหญ่โอ้โหเชี่ยไม่โดน ท่านผู้ชมพุ่งแม่งกลัวเฮ้ยเดี๋ยวอะไรแล้ว เดี๋ยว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 ดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิมึง จับไป มึงชาร์จปุ๊บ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  โดไม่โดนเดี๋ยวชาร์จใหม่ เดี๋ยวมานี่มาปุ๊บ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 เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โดนไปเชี่ยไม่โดนผู้ชม ต้องเอาให้โดนให้ได้ มึงมานี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวปุ๊บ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  เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห ท่านผู้ชมไม่ได้การละชาร์จรอเฮ้ยอะไรอะไร รู้ผลเลย
やった
บางทีก็ใส่ข้าไม่ตายใหญ่ลำบากกันนะผมถ้าผู้ต่อสู้แม่งเก่งนะ <laughs> นี่ครับผมชนะอีกแล้ว ช่วยไม่ได้
参った。
ยอมแพ้แล้ว
ギブアップ。
よっしゃ！
เยี่ยมเลย นี่ฮะ โบรุโตะเห็นแล้ว
勝者
ผู้ชนะ
木ノ葉隠れ
คืออุจิมากิโบรุโตะ
渦巻きボルト。
やった
สำเร็จ
やったってばさ。
แล้ว มาแล้วครับโฮคาเงะ นารุโตะลงมาเองแล้วผมพ่อ แฮ่
次もバッチリ勝ってみせるってばさ。
รอบต่อไป ก็จะชนะอย่างราบคาบให้ดู พ่อไม่ปลื้มครับ
どういうことだ。
นี่มันเรื่องอะไร นะ
これは。
นี่มัน
この試験では使用禁止のはずだ。
ในการสอบครั้งนี้ถูกห้ามใช้นี่นะ
リー、
ลี
渦巻きボルトは失格だ。
อุซุมากิโบรุโตะถูกตัดสิทธิ์ช่วยแก้ชื่อผู้ชนะเป็นนารา
勝者は奈良鹿大と訂正してくれ。
ชิ คาดาอิให้ด้วย โถแม่ก็เสียใจนะผม
渦巻きボルト、
อุซุมากิโบรุโตะถูกตัดสิทธิ์เพราะฝ่าฝืนกฎใช้อุปกรณ์นินจาต้องห้าม
使用禁止リングの違反により失格。
โอ้ผู้เป็นแม่ก็เสียใจ ถอดออกมา
お前は忍者失格だ。
ลูกนะ ขาดคุณสมบัติเป็นนินจาไปกันได้แล้ว
行くぞ。今は試験中、
ตอนนี้อยู่ในระหว่างสอบ
説教は後だ。
แขนครับปัดออก
後で
สั่งสอนทีหลัง
説教。父ちゃんに
พ่อนะ
本当にそんな時間があんのかよ。
มีเวลาทำอะไรแบบนั้นได้จริงๆเหรอ
ちゃんと説教されてた。
ถ้าพ่อคอยสั่งสอนผมแล้วก็ตอนนี้
今こんな状況にはなってねえってばさ。
คงไม่ต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้หรอก
そ
そうなんですよ。
นั่นสินะครับ
片助。
คาตาสึเกะ
ボルト君が優勝できなくて
โบรุโตะคุงไม่สามารถชนะเลิศได้
私も誠に残念ですよ。
ผมเองก็รู้สึกเสียดายเป็นอย่างยิ่งครับรุ่นที่7
7 代目。本当は優勝してから発表しようと思っていたんですが。
ที่จริงผมจะ ว่าจะประกาศหลังจากเขาชนะเลิศแท้ๆเชียว
お集まりの皆様、
ทุกคนที่มารวมตัวกัน
このボルト君が使っていた科学忍具、
อุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ที่โบรุโตะคุงคนนี้ใช้
失格にはなりましたが、
แม้จะทำให้เขาต้องเสียสิทธิ์ไปก็ตามแต่ที่เขามาได้ถึงขนาดนี้ก็เป็นเพราะอุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์
ここまで彼を導いたのは間違いなく科学忍具あってのもの。
片助。
คาตาสึเกะ
そこでご影様、田里の皆々様に
ท่านห้าคาเงะและท่านทั้งหลาย
この素晴らしい科学忍具の。
ท่านก็คงจะได้เห็นเฮ้ยปุ่มมาแล้วครับ อ้าวนินจาปริศนาที่ซาสึเกะสู้แต่
みんな
EP แรกทุกคนหนีไป
逃げろ。
เฮ้ย เปิบ ชิบหายแล้วเฮ้ย โอ้โห พลังทีปุ๊บตึกพัง ชิบหายแล้วงานเข้าแล้วเฮ้ยหนีเร็ว
大丈夫か？
ไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้มากันแล้วครับ เราทายาทของ
もう一人。
คางูยะนะผมมีอีกคน
てめえら
พวกแก
何者だ。
เป็นใคร
でかいやつが大筒木金色。
เจ้าตัวใหญ่นั่นคือโอซุซุกิ คินชิกิ
そしてもう一人が
ส่วนอีกคนหนึ่ง
大筒木桃式だ。
คือโอซุซุกิ โมโมชิกิโอ้โห
巻物の暗号が解けたのか。
ไขรหัสลับ ในคัมภีร์ได้แล้วเหรอ
ああ、ついさっきな。
เพิ่งได้เมื่อกี้นี่เอง
奴らについても記されてあった。
เมื่อมีเรื่องเกี่ยวกับเจ้าพวกนั้นเขียนเอาไว้ด้วย
狙いは
เป้าหมายคือ
分散したチャクラの実、
ผลจักระที่ถูกแบ่งแยกออกไป
つまりお前の中の美獣。
หรือก็คือสัตว์หางที่อยู่ในตัวนาย
かぐやが残した巻物には
คัมภีร์ที่คางูยะ
奴らがチャクラの実を奪いに来ることが記されていた。
เหลือทิ้งไว้เขียนไว้ว่าเจ้าพวกนั้นจะมาแย่งเอาผลจักระไป นี่ฮะคางูยะผู้ที่รวบรวมสัตว์หาง นะครับ
かぐやが白絶の兵を集めていたのも
นี่ฮะ ที่คางูยะรวบรวม
それに対応するため。
ทหารเซนสึขาวก็เพื่อเอาไว้รับมือเจ้าพวกนั้น
かぐやといい、
คางูยะอีกแล้ว
その身をどうするんだ。
จะเอาผลนั้นไปทำอะไรนะ
タンを錬成するらしい。
รู้สึกจะเอาไปผสมเพื่อทำยา
さよう。
ถูกต้อง
これさえあれば不老長寿、
หากมีสิ่งนี้จะทำให้ไม่แก่ไม่ตาย
怪力乱心思うが。
มีพลังสุดอัศจรรย์ไงล่ะ
睨みつけておるは
<laughs> ถึงกับ กล้า
下等生物の分際で。
จ้องข้าเชียวหรือ เป็นแค่สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำแท้ๆ
どうなさいます。
จะทำอะไร จะทำอะไรครับ
衣を汚したくはなかった。まあ
ไม่อยากให้เสื้อผ้าเลอะเทอะสักเท่าไหร่ แต่เอาเถอะ แด่เข้าไปแล้วครับ
たまには体を動かすのも悪く。
นานๆทียืดเส้นยืดสายบ้างก็ไม่เลว
喜べ下等生物ども。
จงยินดีเสียเถอะเจ้าพวกสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ
我の手により
ที่พวกเจ้า
葬られることをな。
จะถูกฆ่าคนนี้ปลิดชีพ
サスケ。
ซาสึเกะ
ああ。
มาครับผม โอ้เล่นนารูโตะมากูสวมเกราะก่อนเลย มากูพุ่งใส่มาปึ๊บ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 
かぐやの城でお前を襲った奴が
บวก
あいつらか。
บวกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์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 มามึงเอ้ยสวยสวมเกราะอีกทีมึงมามึงเฮ้ยมึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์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 
戦闘力はかなりのものだ。
輪廻眼の
โชว์โชว์โชว์เอ้ยมาชาร์จชาร์จเฮ้ยเฮ้ย
見かけによらず、意外と執念深いやつだ。
ท่านผู้ชมแย่แล้วว่ะซาสึเกะมาเฮ้ยเอ้ยเชียเอ้ยเฮ้ยโชว์
準備完了だ。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จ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 พันปักษามึงเออมาดิมาดิมาบวกบวกเดี๋ยวบวกชาร์จมาเดี๋ยวชาร์จเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยไม่ทันชาร์จรอพุ่งมาพุ่งมาเฮ้ยโชว์โชว์
会場の奴らはどうなんだ、
เดี๋ยว
ナルト。
เดี๋ยวสิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยว
もうほとんどが逃げ出してる。
พันเอ้ยเหี้ยไม่พันภาษา
あと少しだけ持たせればいい。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดโอเคมึงอะไรอะไรปุ๊บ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 ซาโซโนโอโดนซาโซโนโอเลยมึงเอาแล้วนะเอาละครับ
焼き尽くす。
เอาผลรับไปซะโดนท่าไม่ตายใหญ่เปียงหลับเขาให้โอ้โหเกือบหลับท่านผู้ชมเกือบตาย
任せろ。
มานารุโตะอ๋อปึ๊บอ๋อเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ได้ละ
準備完了だ。
ปุ๊บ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 เฮ้ยเดี๋ยวปุ๊บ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 โดนท่าไม่ตายใหญ่ลุยกันเลยคุรามะเอาละผมเฮ้ยโอ้โหยากกว้างไปแล้วโอ้โหนี่
かぐやの時みてえに俺とサスケでお前らを止める。
ฉันกับซาสึเกะนะแข็งแกร่งเอาแล้วกระสุนสัตว์หางยิงถ้าไม่ตายไปศึกโอ้โหสวยงามครับท่านผู้ชมโลกแตกเรียบร้อย
俺とサスケ相手にここまで
รับมือฉันสองคนไม่ได้หรอก
とんでもねえ奴らだ。
โอเค เข้า cutscene ต่อครับผม
すげえ。
สุดยอดเลย
粘りますな。うん。
กินเข้าไปอีกแล้วครับ หาย
ならばこうしよう。
ถ้าเช่นนั้น ก็เอาอย่างนี้ละกันเฮ้ย
どうせこの苗が
ยังไงก็ต้อง
綺麗に整え直さねばならん。
มาแปรพันธุ์ให้พวกแล้วนี่นาโอ้อ่านไม่ทันครับผมจิงจอกเอ๋ยเจ้าอย่าตายไปเสียล่ะ
狐、お前は死ぬなよ。
เอาแล้วผมคว้างไปแล้วครับ
サスケ、
ซาสึเกะ
あとを頼む。
ที่เหลือฝากด้วย
わかった。
เข้าใจแล้ว เอาแล้วผมซาสึเกะคุมซาโซโนะเอาละคุรามะ
行くぞクラマ。戻ってねえだろうな。
ฝีมือคงไม่ได้หายไปสินะลุยแล้วนะนารูโตะเอาแล้วครับผม นี่ครับซึ้งครับ ซึ้งในตัวพ่อครับ พ่อ
ボルト。
บอรุโตะ
よかった。
โล่งอกไปที
気がついたのね。
รู้สึกตัวแล้วสินะ
ここは
ที่นี่คือ
君の家だよ。
บ้านของเธอไง
俺の。
บ้านของฉันเออดิมึงความจำเสื่อมไงวะ
ひまわりと母ちゃん、みんな。
ฮิมาวาริกับแม่ล่ะทุกคนล่ะ
ボルトのお母さんとひまちゃんは
แม่ของโบรุโตะ
病院で治療を受けてる。
กับฮิมาริ กับฮิมะจังเขารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
父ちゃんはどこだよ。
แล้วพ่อรายอยู่ที่ไหน
七代目は
รุ่นที่7
みんなを守って。
ปกป้องทุกคนไว้
奴らに連れて行かれたよ。
ถูกเจ้าพวกนั้นพาตัวไปแล้วนะ เหรอ ถอดออกครับ เอ้ย คุยอย่างไรนะโบรุโตะโบรุโตะ ไม่มีใครอยู่แล้วครับ
なんで俺の父ちゃんが火影なんだよ。
ทำไมพ่อของผมถึงต้องเป็นโฮคาเงะด้วย
一日中机の前で偉そうにしてるだけだろ。
ก็แค่ทำตัวอวดเบ่งอยู่หน้าโต๊ะทำงานทั้งวันเฉยๆไม่ใช่หรือไง
誰でもいいじゃねえか。
เนี่ยว่าพ่อไปเยอะมึงอะ
父ちゃんがガキの頃は火影のじいちゃんはこの世にもういなかったって言うじゃん。
ตอนพ่อเป็นเด็ก ปู่ที่เป็นโฮคาเงะก็ไม่อยู่บนโลกนี้แล้วไม่ใช่เหรอ นี่ฮะ
そしたら
พองั้น
親子のこの楽しい状況も知らずに済んでたんじゃねえのかな。
พ่อถึงไม่เคยรับรู้ สภาวะของพ่อกับลูกที่น่าสนุก ใช่ไหม นี่ฮะเสื้อเก่า
父ちゃんのダッセー時代とは違うんだよ。
ตอนนี้มันต่างกับยุคเฮ้ยๆในสมัยของพ่อแล้ว นี่ครับ เอาเสื้อนารูโตะมาใส่นะฮะ ที่ขาดนี่ไม่ใช่นะสู้กับซาสึเกะนะครับ <laughs>
ダッセーな。
ฉันนี่มัน
俺。
เฮ้ยชะมัด
その通りだな。
จริงอย่างที่เธอว่าแหละ
お前は今回の試験で
นี่ฮะ นายถูกผู้คน
皆に軽蔑された。
ดูแคลนจากการสอบในครั้งนี้
額当ても取り上げられ、今や忍びですらない。
ถู กริมกำบังหน้า ฝากไป อ๋อถูกยึดที่กำบังหน้าผากไป ตอนนี้ไม่ได้เป็นแม้แต่นินจาซะด้วยซ้ำ
さらに妹は泣き、
แถม
母は怪我を負い、
น้องยังต้องร้องไห้เสียใจแม่ก็บาดเจ็บพ่อก็หายตัวไป
父はいなくなった。慕ってくれる妹と
ถ้าไม่มี
自分を心配してくれる母がいなけりゃ、
น้องที่เคารพ ในตัวเธอ กับแม่ที่คอยเป็นห่วง
かつてのナルトと同じ状況だな。
เป็นใยอยู่ด้วยตอนนี้เธอก็ตกอยู่ในสภาพแบบเดียวกับนารูโตะเมื่อก่อนเลยล่ะ
で、どうする？
แล้วเธอจะทำยังไงต่อ
父ちゃんは
พ่อของผม พ่อนะ
どうしてきたの？
เมื่อก่อนเคยทำอะไรมาบ้างเหรอ โอ้เยอะครับ
知りたければ
ถ้าอยากรู้ก็ไปถามนารูโตะเอาเองโดยตรงสิ
直接ナルトに聞け。
え。
เอ๊ะ
助けに行くぞ。
ไปช่วยกันเถอะ
奴はまだ生きている。
หมอนั่นยังมีชีวิตอยู่
なんでサスケのおっちゃんは
ทำไมลุงซาสึเกะถึงคอยเอาใจใส่ผมทั้งที่ผมเป็นแบบนี้ล่ะ
こんな俺のこと気にかけてくれんの？
お前は
ที่จริงเธอน่ะ
本当は強い忍びだ。
เป็นนินจาที่เก่งนะ
俺はナルトに負けたが、
ฉันน่ะแพ้นารูโตะไปแล้ว
お前はあいつに勝る男になれる。
จริงแต่เธอน่าจะเป็นชายที่สามารถเอาชนะหมอนั่นได้
どうしてそんなこと言えんだよ。
ทำไมถึงกล้าพูดได้เต็มปากว่าจะเป็นแบบนั้นล่ะ
お前はあいつの息子であり、
เพราะเธอเป็นลูกชายของหมอนั่น
俺の一番弟子だろ。
และเป็นลูกศิษย์อันดับหนึ่งของฉันยังไงล่ะอ้อเป็นไงล่ะ
そして何よりお前は
แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้น
ナルトよりウスラトンカチだ。
เพราะเธอน่ะ เป็นเจ้าบ้าสุดกู่ยิ่งกว่านารุโตะอีกซะอีกนะสิ เออโอ้อ่านผิดอ่านถูกครับ
うっすらトンカチ、
เจ้าบ้าสุดกู่
それって。
หมายถึงอะไร <laughs> เป็นสมัยที่ซาสึเกะเรียกนะครับผม
負けず嫌いってことだよ。
ก็หมายถึงเกลียดความพ่ายแพ้ไงล่ะ อ๋อ <laughs>
我らを忘れてもらっては困る。
เล่นลืมพวกฉันกันแบบนี้ก็แย่สิ นี่ครับผมห้าคาเงะนะครับผม
火影をないがしろにしては
ถ้าไม่ไปช่วยโฮคาเงะ
火影の名が廃る。
ก็เสียชื่อห้าคาเงะกันพอดี นี่ครับผม รวบรวมสมาชิกเด็กๆนะครับผมโตขึ้นเป็นใหญ่เป็นโตในหมู่บ้านนะผมมา โอเคไป
すげえ、
สุดยอดเลยนั่นห้าคาเงะนี่นะ
火影だ。
まるでかつてのナルトだな。
อย่างกับนารุโตะเมื่อสมัยก่อนไม่มีผิด <laughs> ท่าทาง
力が入りそうだ。
จะเรี่ยวแรงดีไม่ใช่เล่น
奴らの元へは
เราจะเคลื่อนย้ายไปที่ที่เจ้าพวกนั้นอยู่โดยใช้เนตรสังหารของฉัน
俺の輪廻眼を使って移動する。屋敷の上に移動するぞ。
เอาละ ไปที่ดาดฟ้าของคฤหาสน์กัน โอเคครับผม ก็คือ หลังจากนี้ก็คือจะไปช่วยนารุโตะแล้วนะครับผมก็น่าจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมน่าจะดูเดือดนะอ่ะโอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมโอเคฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย